จักรพงศ์ ปทุมเตยะอดีตนายอำเภอท่าพนม พร้อมคุณนายด้วยความเคารพอย่างสูงครับ ก็
สมเด็จโพธิสารนะครับ อันนี้รองประธานสภา เราไม่ต้องแนะนำมากครับวันนี้ผมจะให้ท่านพบกับท่านนายกสวัสดิ์ลังทองได้ได้กล่าวให้อดีตท่านนายอำเภอได้ได้ทราบว่ากิจการงานวันนี้เป็นงานประเพณีเรายังไงครับเรียนเชิญครับท่าน
ครับเรียนท่าน จักรพงศ์ ปทุมเตยะอดีตนายอำเภอท่าพนม พร้อมคุณนายด้วยความเคารพอย่างสูงครับ ก็ ยินดีต้อนรับท่าน ด้วยความยินดียิ่งที่ ท่านมา ให้กำลังใจ ในการ แข่งเรือของพี่น้อง บ้านหนองแขนนะครับ ครับก็ ขอกราบสวัสดีพี่น้อง ทุกท่านนะครับด้วยความเคารพอย่างสูงนะครับ ถือว่าวันนี้เรามา เที่ยวงานแข่งเรือ ประจำปี ของ องค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่งแล้ว พี่น้องยังได้ทำบุญ กฐินกับ ชาวบ้านหนองกุนแขนนะครับชาวบ้านหนองกุนแขน กฐินสามัคคี ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ครับสำหรับปีนี้นะครับการแข่งขันเรือ ของตำบลพระกลางทุ่ง อยู่ฝั่งแม่น้ำโขงนะครับก็จัดไปวันที่สี่เออวันที่ห้าที่หก ตุลาคมที่ผ่านมา วันนี้ก็ ที่บ้านหนองขุนแคนลำห้วยแคนเรา ก็จัดมาก็เป็นเวลาหลายปีแล้วนะครับ ให้พี่น้องเราได้สนุกสนานและก็เป็นการอนุรักษ์ ประเพณีวัฒนธรรมของท้องถิ่นเรา ซึ่งวันนี้ ก็ได้รับเกียรติจากท่าน จักรพงศ์ ปทุมเตยะนะครับท่าน เคยเป็นนายอำเภอท่าพนม ปัจจุบันนี้ท่านเป็นอดีต นายอำเภอท่าพนม และท่าน จะเข้า มา ในวงการเมือง ของ จังหวัดนครครับขอเสียงตบมือให้ท่านนะครับ ท่าน ว่าที่ผู้สมัครสส นครพนมเขตสาม พรรคเพื่อไทยนะครับ ท่านสังกัดพรรคเพื่อไทย คือว่าตรงนี้ก็ท่านมีความจริงใจกับพี่น้อง ท่านมาอยู่ธาตุพนม ถึงว่าจะ น้อยปี เวลาน้อยท่านก็ยัง ดูแลพี่น้อง ทั้งหนึ่งร้อยสามสิบหกหมู่บ้าน ตอนนั้นก็ถือว่าวันนี้นะครับก็ได้รับเกียรติจากท่าน ได้มาให้กำลังใจพี่น้อง ในการแข่งเรือ สำหรับวันนี้ก็ต้อง ให้ท่านเป็นประธานในการเปิด รำวงย้อนยุคให้พี่น้องได้สนุกสนานกันสำหรับวันนี้ครับ หกโมงเด้อ เออหกโมงจึงเมื่อจากกัน เออจะพาเมื่อได้ ถ้ายังมวนอยู่ต่อเวลาให้อีก แต่ว่าเหยียบตีนกันหาเอาไพ่ให้กันได้ล่ะ เออถ้าบ่เอาไพ่ให้กันจะปิดเลย <laughs> เพราะว่าองค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่งนะครับ ก็ได้สนับสนุน ในการ รำวงย้อนยุคให้กับพี่น้องเราได้สนุกสนานเป็นจำนวนเงิน สองหมื่น บาทนะครับที่จะให้ท่าน จักรพลประดุงตยะท่านอดีตนายอำเภอธาตุพนมเป็นผู้มอบให้ครับต่อไปพบกับท่านก่อนครับผมขอกราบเรียนนะครับ
ครับเรียนท่านนายกสวัสดิ์ลำพองนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่ง ท่านกำนันสงครามนะครับท่านกำนันตำบลพระกลางทุ่งแล้วก็ท่านสมาชิกอบตทุกท่านท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกท่านนะครับซึ่ง วันนี้นะครับเราเห็นแล้วว่า ตำบลพระกลางทุ่งเนี่ยเป็นตำบลที่มีศักยภาพสูงมากในเรื่องของความสามัคคี นะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านอบตเป็นเนื้อเดียวกัน นะครับไม่มีแตกไม่มีแยก ไปไหนไปด้วยกันนะครับเหมือนปลาต้องโก ไปไสก็ไปเฮ็ดหยังก็เฮ็ดน้ำกันมีความสามัคคีเป็นที่หนึ่งนะครับ ปีที่แล้วผมมากับแบบนี้ล่ะมาจัดงานเพิ่นเชิญมากับมา ปีนี้ท่านนายกสวัสดิ์เราก็จัดคือเก่า เราว่าปีหน้าเราก็ที่จัดแบบนี้คือเก่าว่าซั่น ก็เห็นความร่วมมือร่วมใจเอาเด้อพี่น้องเด้อหักแพงกันไว้เด้อ อันเป็นหยังยังว่าสั้นนั่นมาน่ะนายอำเภอก็เป็นคนท่าพนมผมบอกแล้วว่าผมเป็นคนท่าพนมมาแต่ต้น ไปอยู่ระยองเขาถามว่า ท่านเป็นคนอยู่ทางไหนผมก็บอกว่าผมเป็นคนอำเภอท่าพนมจังหวัดนครพนม ไปอยู่ชลบุรีเขาถามว่าบ้านท่านอยู่ไส ผมก็บอกเขาว่าผมเป็นคนอำเภอท่าพนมจังหวัดนครพนม มาอยู่สมุทรปราการเขาถามมาท่านเป็นคนทางไหนผมก็บอกว่าผมเป็นคนอำเภอท่าพนมจังหวัดนครพนม เป็นแต่เกิดจนตายเป็นคนอำเภอธาตุพนมเพราะฉะนั้นมานี่มาเฮ็ดเพื่ออำเภอธาตุพนม เฮ็ดทุกอย่างเพื่อคนเมืองธาตุเฮ็ดเพื่อคนธาตุพนม มันเหมือนจิตเหมือนใจเพราะว่ามันอยู่ในสายเลือดแล้วพี่น้องเอ้ย มันเป็นอื่นบ่ได้เพราะฉะนั้นมาเฮ็ดเพื่อคนธาตุพนมเฮ็ดเพื่อคนบ้านเจ้าของหักแพงคือพี่คือน้อง เมื่อนี่มาปีหน้าถ้าเพิ่นจัดกสิมาอีก คุณละจนกว่าสิลงอันสอสอที่เป็นว่าคุณละถ้ามีโอกาสก็เลือกในเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อ
พี่น้องที่เคารพครับวันนี้ครับเราได้ยินเสียงจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่งแล้วเรายังได้ยินเสียงเจ้าเจ้าจากอดีตท่านนายอำเภอนะครับจักรพงศ์ ปทุมกยะนะครับที่มีความจริงใจไม่อยากจะหนีไปไหนว่าเราเจอคนอำเภอธาตุ ความจริงใจนะครับวันนี้ก็มอบครับท่านนายอำเภอครับมอบ สองหมื่นบาทครับท่านสมเด็จโพธิสาครับตัวแทนนะครับของ รองนายกรองประธานสภานะครับรับแทนนะครับ สองหมื่นบาทครับขอเสียงตบมือหน่อยครับสนับสนุนงานแข่งเรือนะครับ นี่ครับความจริงใจความ ให้งานประเพณีมีความเจริญนะครับ เอาอย่างนี้ครับเพื่อเป็นการ พักผ่อนตามอัธยาศัยอยากจะให้ว่าที่นายอำเภอและก็ว่าที่ท่านสส นายอำเภอและก็ท่านนายก ได้ผ่อนคลายนะครับในช่วง สิบสี่นาฬิกาเราเจอกันที่ริมน้ำ